สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Skill PES Mobile นะครับวันนี้ก็จะฟูลทีมชาติไทยนะครับมาลงแรงค์ใหญ่กัน นี่ก็เป็นหน้าตาของทีมชาติไทยของผมครับ พิธิวัฒน์ไม่ฟิต เอา เอาธนวัฒน์แล้วกันครับ ธนวัฒน์ซึ้งกิจถาวรมาเล่น กลางคู่สารัตอยู่เย็น ไปดูทีมของเขาก่อน ว้าว เป็นทีมฟูลตำนานครับ สี่สามหนึ่งสอง เป็นแผนตามชิงด้านหน้ากดเลยแล้วกัน สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ Skill PES Mobile นะครับผม ก็ เข้ามาสู่เกมครับ เป็นฝ่ายของ ทีมเยือนได้เขียวนะครับ มาให้ชนาทิพย์ชนาทิพย์แย่งได้เลย ออกมาปฐมพล จะให้ธนวัฒน์ไม่ผ่านฮาแลนด์แลนด์ให้มานินี่มานินี่โยนยาวมา พรรษาขึ้นได้ก่อนครับ บอลมาทางเอกนิษฐ์ปัญญา ชนาทิพย์สงกสินม้วนหาเพื่อนให้สารัตอยู่เย็น ออกมาทางขวาให้โด หยอดมาจากนี้ให้เอกนิษฐ์ปัญญาไม่ถึงยังได้ที่ต้องโดเปิดอีกครั้งธีรศิลป์ไม่โดนครับ ยังมาเข้าทาง มารินี่ ชาวีอ้าวปฐมพลปฐมพลจ่ายออกมาให้ธีรศิลป์อือหือแตะยาวโซเคมเบลยังไม่ได้ครับ เป็นลูกเตะมุมของ ไทยแลนด์ครับผม ธีรทร เล่นใกล้ กับปฐมพลครับ ปฐมพล fake shot ไป ธีรทรธีรทรออกมาธีรศิลป์ยิงติดเซฟว่าไงซ้ำได้ไหมชนาทิพย์ชนาทิพย์ไม่ได้เอ้าเอ้าโอ้โหคุกคลิกโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะมันเปลี่ยนตัวไม่ทันแต่จะเป็นลูกสวนของ ทีมเยือน ไม่ได้ครับ โดสารัตเย็น นวัฒน์ซึ่งกิจถาวรเข้ากลางมาให้ชนาทิพย์ชนาทิพย์จะซีดานเทิร์นแต่ยังได้ ออกมาให้บู ธีรทรใหม่ธีรทรยกมาให้ชนาทิพย์ยิงจังหวะนี้โอ้โห ไม่ได้ครับโอ้โห ชนาทิพย์สงกสินครับ โอ้โหแล้วธีรทรก็วางบอลแบบสุดแม่นด้วยครับอือโอ้โหข้ามคานไปนิดเดียวครับชนาทิพย์สงกสิน ยังไม่ได้ประตูแรกครับ คาซิยัส เล่นสั้นออกให้ปูโย ปูโยดึงจังหวะเล็กน้อยครับออกไม้โซแคมเบล โซแคมเบล เลี้ยงกินแดนมา ธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรเข้าไปกดดันแล้วโยนมาจะให้ฟาร์นันโดโตเลสไม่ผ่านพันษาเหมิบูล สารัชอยู่เย็น ออกมาธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรจับยาวไปหน่อยไม่ผ่านแบ็คแฮมแบ็คแฮมให้ฟาร์นันโดโตเลสก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับ อือหือแล้วจ่ายไม่ดีเหมือนกันสารัชอยู่เย็น อ่ายังได้สารัชอยู่เย็น ขอกล่าวไม่ ซึ่งจิตถาวรชนาทิพย์เทิร์นได้สวยครับ ออกมาให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์พลิก และจ่ายมาให้ปฐมพลล้ำหน้าไปก่อนโอ้โห ยังไม่ได้ครับยังไม่มาครับลูกแรกของไทยแลนด์ เป็นฟรีคิกของ คาซิยะครับผม จะได้ตั้งเตะขึ้นมาจากหน้าประตู และธีรศิลป์ไปกวนเนี่ยอื้อเกือบฉกได้ธีรศิลป์และนี่เข้ากลางมาให้แบ็คแฮม คาร์ลอส คาร์ลอสโยนออกมาใจฟาร์นันโดฟาร์นันโดเก็บได้ตวัดขึ้นมาจะให้ฮาแลนด์ไม่ผ่านกวินธรรมสัจจานันท์ครับ กวินออกเร็วมาเลย counter attack ครับ สารัชเย็นออกมาธนวัฒน์ ธนวัฒน์ออกมาทางซ้ายธีรทร ปฐมพล ให้ธนวัฒน์ธนวัฒน์จับยาวไปหน่อยแต่ยังได้ธนวัฒน์ออกมาปฐมพลอีกครั้ง ปฐมพลรอจังหวะเพื่อนไม่มีเพื่อนครับปฐมพลหนีมาได้ แล้วจ่ายไม่ดีให้แบ็คแฮมแบ็คแฮมจะโต้กลับโยนมาจะให้พันษาไม่ถึงสตังโดเก็บได้อยู่สตังโดมองหาเพื่อนให้ชนะทิพย์จะหนึ่งสองกับสารัตไม่ผ่านนะครับ แบ็คแฮมแบ็คแฮมดึงจังหวะรอเพื่อนให้ชาวี ชาวีโยนยาวมาจะให้ฮาแลนด์ไม่ทอมเบียก็ขึ้นไว้ก่อนครับ สารุเย็นออกมาให้ปฐมพล ออกมาให้สุอืม <laughs> ออกมาสารัชอยู่เย็น พีรศิลป์ไม่ถึงครับอีกโซเคมเบล ชาวีโยนยาวอีกครั้งจะให้เป้าหมายคือฟาร์นันโดโตเลสอ้าวแล้วเก็บได้ด้วยฮาแลนด์ยิงจังหวะนี้ หมดเวลาไปเลยครับครึ่งเวลาแรกสองทีมก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ โอเค ผมก็รู้แล้วจุดอ่อนของเขาอยู่ตรงไหนผมจะ พยายามเจาะประมาณตรงกลางตรงกลาง นี่คือสถิติทั้งหมดครับของช่วงเวลาแรก กดเลยครับผมยังมั่นใจแล้วเชื่อใจกับ ผู้เล่นชุดแรกอยู่ ยังมั่นใจยังมั่นใจ กดดีครับ รออะไรล่ะ ก็ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังเติบโตครับตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อย Subscriber นะครับก็ ฝากคนฝากกันติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เกมมาเริ่มเกมขึ้นหลังกันต่อครับ ธีรศิลป์ ออกมาให้เมทอมเบีย เล่นกันสั้นๆครับ พรรษา โยนยาวมาจะให้ธีรศิลป์มันผ่าแบ็คแฮม มากลางครับโยนยาวมา เป้าหมายคือฮาแลนด์ก็ไม่ถึงเหมือนเดิมครับ ปฐมพล ปฐมพลก็เป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งครับที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นครับก็ สุดยอดอยู่แล้วครับ แล้วเปิดขึ้นมาจังหวะนี้จะให้ฮาแลนด์เอ้ย ฟานโดตอริสโอ้โห โทษทีครับลิ้นพันไปหน่อยน้องๆ แล้วกวินเปิดมาเลย จะให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์พักได้ ชนาทิพย์ออกมาให้กนิษฐ์ปัญญาไม่ผ่านมาธิอุต มาธิอุตโยนยาวมาอีกทีจะให้ฮาแลนด์เป้าหมายคือฮาแลนด์นะครับแต่เมลทอมเบียก็ไม่ยอม โด ชนาทิพย์สงกสินอันนี้ก็เป็นชนาทิพย์สงกสิน iconic ของคอนซาโดลิซัปโปโรตามชิงกับธีรศิลป์ธีรศิลป์ว่าไงจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ไม่พลาดครับไม่พลาดโอ้โหธีรศิลป์แดงดาวกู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  โอ้โหครับ สุดยอดครับตามชิงให้ชนาทิพย์ได้ยกข้ามหัวโซแคมเบลมาคู่เซนเตอร์แบ็กไม่ทันแล้วครับโอ้โห ธีรศิลป์ก็เป็นเดี่ยวกับประตูคาซิยาสก็หมดสิทธิ์ครับที่จะรับ แบ็คแฮม หาแลนรอจังหวะเพื่อน มาไมทอมเบียจะให้ฟาร์นันโดตอเรสก็ไม่ผ่านพรรษา ธีรทร เล่นกันสั้นๆกับไมทอมเบีย ยาวมาให้ธีรศิลป์ไม่ผ่านโซแคมเบลครับ โซแคมเบลก็จะให้ฮาแลนด์ ไมทอมเบียก็ดักได้ก่อนสารัชเย็นช้าอืม ได้ฟ้าครับของทีมชาติไทย ไปเข้าช้าใส่สารัชอยู่เย็นครับ ก็ ตอนนี้พี่ก็ประมาณแรงค์ พันสี่แล้วพันสี่ก็ ตอนนี้ ขอเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บหนึ่ง สุพนัทแทนธีรศิลป์ไปเลย แล้วก็สุภโชคแทนปฐมพลไป โอเคผมว่าผมมั่นใจกับชุดนี้แล้วแหละ สุภชัยด้วยดีกว่า สุภชัยแทนเอกนิษฐ์ได้ไหมครับท่านผู้ชม น่าจะได้แหละเนาะ เน้นเปิดดีกว่าไม่ต้องเน้นตัดเข้ายิง โอเคครับมาชมเกมกันต่อครับ พรรษาให้บุญได้เตะฟรีคิก เปิดออกมาเป้าหมายสุพนัทเหมือนตา สุพนัทหม่งไม่ได้โซเคเบล แย่งชิงจังหวะได้ เดี๋ยวไม่ผ่านธนวัฒน์ชนาทิพย์ซีดานเทิร์นไม่ผ่านแบ็คแฮมแต่ยังได้ครับ สารัชอยู่เย็นมาสุภชัยใจเด็ด สารัชจะให้มาที่ทิสตองโดแรงไปหน่อยครับ เก็บไม่ได้ครับคิตองโด อันนี้ก็ผมก็จะพยายามอืม พากให้ให้สนุกที่สุดนะ อันนี้ก็เป็นผมพยายามแบบทำทีมชาติไทยให้เป็นชุดปัจจุบันที่สุดนะ แต่ส่วนตัวผม ถ้าให้เลือกประตูนะครับ ระหว่างศิวรักษ์กับกวิน ผมเลือกกวินดีกว่านะครับสำหรับความคิดผมนะ ใครที่มีความคิดต่างจากผมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ บอกผมได้ และจังหวะนี้จะให้ชนะทิพย์ไม่ผ่านปูโย เคมเบล เอาสุมนัทเหมือนตา ออกมาให้ชนะทิพย์สงกสินเดียวจังหวะนี้ยิงชนเสาโอ้โหยังไม่ได้มาทิวุฒิว่าไงโอ้โหไม่มีแถวสองครับ แต่ยังเก็บได้สุภชัยใจเด็ดให้ชนะทิพย์ยิงก็ติด บล็อกแบ็คแฮมอีกครั้ง และจะเป็นลูกสวนโต้กลับ สุภชัยใจเด็ดยังได้ ออกมาให้ชนะทิพย์สงกสินจะให้สุพนัทเหมือนตา คาซิยาสยังดักทางไม่ได้ครับ คาซิยาส ออกสั้นๆมาให้มาดินี่ สุภโชคไปดักชาวี่อ้าวสุภโชคได้หรือเปล่า มานินดี้ไม่ผ่านสุพนัทสุพนัทซิดานเทิร์นมาโดนลุมสองลุมสามจะไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านโอ้โหไม่ผ่านชาวี่ไอชาวี่จะสวนกลับจังหวะนี้ฮาแลนด์ออกมาให้ฟาร์นันโดตอเรส ฟาร์นันโดให้ฮาแลนด์ไม่ผ่านทอมเบียแต่ฮาแลนด์ยังได้ออกมา ฮาแลนด์อีกครั้งฮาแลนด์อืมมาทอมเบียก็ยังไม่ได้ครับ ไอผู้เล่นเมื่อกี้ชื่ออะไรผมไม่แน่ใจนะผมอ่าน ไม่รู้ชื่อนักเตะก็ขออภัยด้วยนะครับฟาร์นันโดตอเรสจะให้ฮาแลนด์ก็ไม่ผ่านทอมเบียเก็บได้ สุภชัยใจเด็ด สุพนัทได้ครับ สุภชัยใจเด็ดให้มาที่ตองโดมาดะข้างหน้าให้ชนะ สุพนัทเหมือนตาจะพลิก ไม่ผ่านปูยูอ้าวแต่ปูยูทำออกไป เล่นสั้นๆสุภชัยใจเด็ด เข้ากลางมาชนะทิพย์ชนะทิพย์ซีดานเทิร์นจังหวะนี้จ่ายติดอ้าวก็หมดเวลาไปเลยครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยผมก็ทำสำเร็จครับท่านผู้ชมเออ ก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอันนี้ก็เป็นการลงแรงใหญ่เลยนะเอาทีมชาติไทยอะใจต้องนิ่งขนาดไหนถึงเอาทีมชาติไทยมาลงเล่น ใหญ่นะโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมนะครับ ตอนนี้แรงผมก็เป็นอืม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสามโอเคไปละ